ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้นะครับ ไม่ง้อน้ำมันเนาะผมจะทำเมนูไม่ง้อน้ำมัน แล้วก็ไม่ใส่ ผงชูรสครับ วันนี้จะมาทำ ถั่วลิสงต้มกระดูกหมู โอเคก็มีเลยใส่เกลือ ลงไปก่อน เป็นเกลือเม็ดนะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วยกระดูกหมู ใส่รากผักชี แล้วก็ใส่กระเทียม ไม่ได้ปอกเปลือกกระเทียมไม่ได้ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ออกปิดฝาหม้อรอให้เดือดสักครู่หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่ถั่วลิสงเนาะ เพราะถั่วลิสงผม แช่น้ำข้ามคืนแล้วก็เอาไปต้มยี่สิบนาทีละสุกละ นะครับเดี๋ยวมาดูกันสักครู่หนึ่ง พอเดือดแล้วนะครับมันก็จะมี ฟองเนาะฟองที่เกิดจากเลือดที่อยู่ในกระดูกครับมันออกมาก็ช้อนออก โอเคพอเรากดดูนะครับว่ากระดูกหมูนุ่มหรือยังค่อนข้างนุ่มแล้วแล้วก็ใส่ถั่วลิสง เอาลงไปต้มสักยี่สิบนาทีนะครับ รอสักครู่หนึ่ง โอเคเดือดแล้วครับพอเราดูว่าซี่โครงหมูเริ่มนิ่มแล้วเนาะ ผมก็จะใส่ ซอสฝาเขียวลงไปนะครับ แค่นั้นเองอย่าใส่เยอะเพราะเราใส่เกลือลงลงไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวตามด้วยซีอิ๊ว ซีอิ๊วตาเห็ดหอมนะครับผมใส่แค่นี้ ไม่ได้ใส่ผงชูรสอะไรเลย โอเคแล้วก็ชิมรสชาตินิดนึง ยังไม่เค็ม มันก็จะหวานด้วยน้ำต้มกระดูกเนาะ กระดูกหมูก็หวานอยู่แล้วแล้วมีกลิ่นของ ถั่วลิสง รากผักชีแล้วก็กระเทียม หอมอยู่ครับ ชิมนิดนึง โอเคใช้ได้แล้วครับ โอเคนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ